วันนี้แบ่งปันคุณคำเตือนในการซื้อขายดอลลาร์ระยะสั้นแล้วก็ยาวนะครับ ให้อยู่ สามสี่ ข้อนะครับ ข้อแรกสหรัฐขาดดุลนะครับ งบประมาณ ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านนะครับ พูดง่ายคือรายจ่ายมากกว่ารายรับนะครับ ต่อไปข้อสอง คนที่จะซื้อพันธบัตรสหรัฐจะไม่มีนะ คือพูดง่ายคือเจ้าใหญ่ เช่นจีน ญี่ปุ่นเนี่ย ต่อไปนี้จะถ้าซื้อก็ซื้อน้อยละ จะไม่ค่อยมีละ ไม่ให้ความสนใจ คนพวกนี้จะไปซื้อทองคำมากกว่านะครับ ปีนี้สหรัฐต้องจ่ายพันธบัตรนะครับ สามจุดสาม ล้านล้าน รวมกับมีประมาณ สี่ ล้านล้านนะครับ สิ่งที่สหรัฐทำนั่นก็คือการพิมพ์เงินนะครับ พิมพ์เงินขึ้นมานะครับ แล้วคุณคิดดูนะครับ ถ้าการพิมพ์เงินขึ้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นคือการด้อยค่าของเงินดอลลาร์และเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นนะครับ แน่นอนผมคาดการณ์ส่วนตัว สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นใครซื้อดอลลาร์คุณระมัดระวัง พิจารณาให้ดี เข้าให้ไว ออกให้ไวนะครับ ถ้าหากว่าใครต้องการศึกษาเจาะจง ด้านลึกของดอลลาร์และทองคำ คุณพิมพ์ ยู เอส อี ที มา มีเปิดสอนนะครับ แบ่งปันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ